ผักกาดหิน วาซาบิอีสาน เยอะ ยันมันหิน โอ้
Test test สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ครับ
เรามาอยู่ที่บรรยากาศแบบไหนเนี่ย
แบบอินที่ซะหน่อย
อินที่ซะหน่อย มีกองเฟืองแล้วได้อินที่นะ
ครับ
โอ้มีมัดเฟืองด้วย ธรรมดาธรรมดาแบบ
ไม่
บ้านๆนะครับ
โคขุน ใจมันบ่ตั้งเขา
คนยังขำ แบบนี้เอ้าชัดเจนเลย
เหลื่อมตาหน่อย
นะ
นี่ขอเย็นเลยครับ
เขาเย็นที่กันหมดนะ
ขอเย็น
นี่ยังไม่ต้ม ยังนี่
เนื้อโคขุนครับ
เนื้อโคขุนบ่ โอ้เนื้อโคขุน
เสือร้องไห้ครับ
เสือร้องไห้ เอากินไหนบ้างด้วยล่ะ เอา
โอ้เสือครับ
ย่างเนื้อนะครับ โคขุน ง่ายๆบรรยากาศแบบ country country นิดนึง
ต้องส่งสมคิดด้วย
ถ้าเนื้อไม่พอก็ตัวนี้ครับ
ไม่พอก็ ตอนนี้ไปละไปละไปละ
อืมครับ
เราจะได้ชิมดู ใช้เสียง
มาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ สวัสดีพี่แอดด้วยนะฮะ
ผักกาดหิน วาซาบิอีสาน กินกับ อะไรเนี่ย ย่างเนื้อ ย่างอะไรเนี่ย ย่างอย่างนี้ ย่างเนื้อ โคขุนครับ ลองดูเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปจิ้มโคขุนก่อน เฮ้ยไปกินอย่างไรกินน้ำจิ้มก่อน <laughs> เอาโคขุนก่อน นี่นะได้แล้ว ต้องเอาเยอะๆยันมันหิน มาแล้ว โอ้ ขมทั้งผักกาด <laughs> ขมทั้งอันเหี้ย ขมทั้งเนื้อ เอ้ยอะไรนะ เนี่ย มันโดนไฟอ่ะ มันใหม่ <laughs> ขมไปทุกอย่างหมดเนี่ยทั้งผักกาดทั้งอย่างโอ้คือ เข้ากันไปหมดเนี่ย <laughs> เข้ากันหมดทุกอย่างแนว โอ้วาซาบิ บ้านยังนี่ บ้านยังบ้านเขาเนี่ย บ้านหนองยาง
น่ารัก
โอ้ย นึกว่าจะหนาวมันบ่หนาวด้วยนี่ เราก็เตรียมมา ขั้นที่ <laughs> เออนี่ชันละ <coughs> โอเค มาเด้อ ทีมงาน ภาพนี้ยังไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนเนี่ย เอาอยู่ในกลุ่มไปในกลุ่มเขา ในกลุ่มเซกาช่างต้องเข้ากลุ่มเซกาได้บ่นี่
บ่เข้าผมงาน
เอ
ผ่านฟัง
อพักก่อนเนาะบ่ต้องเข้าเนาะ <laughs> โอเค เป็นไง
ครับ มาตรฐาน
หนึ่งเนาะมันนุ่มออกไหลเครื่องบ่ได้บ่
เออ อันนี้ยังนี่หมูบ่
กากครับอันนี้ลิ้นหมูอันนี้หน้ากากหมู
หน้ากากหมูลิ้นหมู นี่ลิ้นหมูอ่ะ โอเคโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> นี่ลิ้นหมูเนาะ โอเค
โอ้น้ำกูบ่ได้อาบ
<laughs> น่าบ่ได้เอา
นี่มันอยู่พี่เอ้ย
เดี๋ยวถ้าเนื้อเฮาหมดเดี๋ยวมันมีอีกเนื้ออยู่ดิ <laughs> ที่ดิ ทางเลือกสุดท้าย <laughs> โอ้มัน จิฟันดีบ่นี่ มันจิฟันดีบ่ละมื้อนี้คันเฮาหมดอันนี้
ไม่
อ๋อ <laughs> ฮะ
ติดคุกเลย
เอาบ่
เออ
ขามานี่ติดคุกอ่ะ
ไม่กฎหมายคุ้มครองเลยนี่ กฎหมายคุ้มครองได้
เอาบ่
เออ กฎหมายคุ้มครองหัวอยู่ได้นี่ไม่ธรรมดาเด้อ
หาคนละคนยาก
เออ
หาคนขูดขนยาก
เพลงอะไรนะ
เออหมานี่เป็นสัตว์คุ้มครองหมู่บ้านเฮานะ
คนเราบางทีก็ไม่หวังอะไรมากนะครับผมมีหวังแค่มีชีวิตจากวันนี้
เอาบ่
มีชีวิตถึงพรุ่งนี้
ถ้า
ก็พอแล้วก็พอแล้ว
คนตีกันเสีย500เนาะ
เออแต่ว่าคนตีหมาคนฆ่าหมานี่ ติดคุก
เสียอะไรพวกนี้
เวลานอนหลับ
50,000บ่เออ50,000
เดี๋ยวก็ตื่นแล้ว
เอาปานนั้นบ่
ทำไมผมก็นอนหลับเยอะอยู่นะ ไม่ใช่เวลาหลับมันจะทำให้เวลาเล่นเร็ว
โอ้เล่นกับมันบ่ได้เนาะหมานี่เนาะ
เวลาเดินทางไปไหนไกลๆ
เออ
นอนหลับ
เอาแบบ
พอตื่นมา
อืม
พอตื่นมาอีกทีจังหวัดนี้แล้วโอ้ก็เดี๋ยว ก็ว่ากันไปครับผม
เป็นบรรยากาศ ใต้ โฮมขี้เหล็กบ่ ต้นขี้เหล็กบ่คือต้นอย่างนี้
เล็กครับ
เออต้นขี้เหล็กต้นขี้เหล็กมันเหมือนใบมะยมเนาะเอ้ยมันบ่แม่นก่อน <laughs> ฮอนบอกยมปลาบ่เพิ่น
จัดมาริโอน่าสักหน่อยแล้วกันนะเอาเพลงเบา
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กครับ
ๆด้านนี้เพลงอะไรนะฮะเมื่อสักครู่
อุจจาระเหล็ก
อุจจาระเหล็ก
อยากฟังเพลงอะไรนะฮะ
ตุ้ยอุจจาระเหล็ก
เดี๋ยวจัดมาริโอน่าก่อนสักเพลงแล้วกันนะฮะวันนี้มาริโอน่าก็อาจจะไม่ค่อยสบายนิดๆหน่อยๆนะฮะวันนี้ กัญชา อะไรใส่ต้มไก่หมดแล้วดิ
กัญชากัญชาใส่อันนี้ได้บ่เนี่ย
มีอยู่สองกิ่งยังจะเอาอีกเหรอ
อย่าง
โอเคครับผมนะฮะกัญชาจัดไปฮะ เป็นสมุนไพรอารมณ์ดีนะครับผม
ทั้งต้องอยู่บ่ต่อบ่นี่มื้ออื่นนี่เขาบ่ให้เฮากลับเด้
ถ้ามีก็แบ่งมาทางนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปใส่ต้ม
เขาบ่ให้เฮากลับบึงกาฬนี่เฮาต้องอยู่ต่อเซกาเด้
ก็ต้องอยู่แหละครับ
เพราะเขาล็อกดาวน์เซกา ออกหนองหิงก็บ่ได้ออกทางแยกหนองหิงก็บ่ได้เพราะว่าตำรวจตั้งด่านหมดตอนนี้ แล้วก็ไปทางเส้นโรงพยาบาลออกไปทางไอ้บงไห้ ไปบ่ได้
เขาตรวจทางมันบ่
<laughs> เขาตรวจหมด
อยู่นี่เลยแล้ว
<laughs> อร่อยอร่อยไปกับค่ำคืนนี้นะครับ กับ บางๆ แสงโสมกับโซดา ไหนอะแสงโสม โอเค
มันสิเป็นสัญญา
ต้นกัญชา
แน่นหนา ใบกัญชาป่านี้
คันมือจักหน่อยบ่